แต่คืนเสียได้นะอย่าเลย
เอ๊ะ
จริงๆพี่หมอโทกโทกเราที่เปิดแล้วตอนนั้นนะ
มัน โตกมากโตกมาก
กำลังมันเลยอย่าเลย
ไอ้เน่
เนี่ยเรียกกูมั้ง
ร้อยดาว
น้อยผู้ชายตั้งนานแล้วไว้เปล่าเนาะ ฮะ
เรียกนะเพื่อน
น้ำที่กินก็ไม่มียุ่งข้าวก็ไม่มีแต่ก็ข้าวก็ไม่มีหนังพี่กันอยู่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวตะกูหนังกับเพื่อนก็หนังเล่น
หนังอะไรนักหน้าพวกนี้ก็เหมือนกัน บ้านช่องมากี่ที่บ้านมึงมั่งเออ หนัง หนังหนังหนังพี่หนังไม่พื้ไม่พื้ไม่พื้ หนังแช่งแต่กับเพื่อนมึงไงเที่ยวมันมัน กาบงกาแฟน้าไม่รู้ว่านี่มาต้องมากินดูแม่ นี่ชื่อไม้ลูกกันเต้าเลยมาได้เรื่องแมวมากก็ไม่ได้กิน
เดี๋ยวจ้ะหนังอยู่
หนังอยู่กับเพื่อนเรา
เดี๋ยวเราบีหม้อนะก้อนก้อน
หนังเลยนักหน้ากับเพื่อนมึงแย่ข้าวน้ำมึงกูชายกูเรียกมันนานแล้ว
เดี๋ยว
หัวเร็ว
พี่พี่บ้องหยิบพี่หม้อหยิบไปแก้วกลับไปที
ที่บ้านไม่พาไปขอโทษไม่พอกันมามั่งไม่เอากาพงกาแฟที่กินนั่น ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เอาไปบ้านเลยกันนะลูกกาพงกาแฟลูกไปยกไปต้องไปทีหลังมันไม่ต้องมานั่งกันนักเลง
พี่หม้อเดี๋ยวตาพี่หม้อเดี๋ยวไปเดี๋ยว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 ไปเผามันพี่หม้อนั่งก้อนนะ
อ่าเก็บกากไว้
แก้วกลับไปเหรอ
อย่างเลย ยัง เรียกกะเลวเล่นกะเลวทักกะเลวก็อย่างนั้นกันเน่งเจ้ย ยังไงว่าเด็กนี่นะเมื่อคนจัดเป๊ะฉันลุกบ้านบ้านของไม่กันลูกเมีย
ไปไปด้วย
ไปไหนเราหนังกันเลยกันเดี๋ยวใจจ้า
เดี๋ยวเรามากินกาแฟเฉยๆนี่
เอาไปกันนะลูกอ่ะไปต่อเช้าไม่เอามาเอาไปกันไปเอาไปกินไปสิน้ำร้อนน้ำร้อนเอาไปทำไมพาไปไปไป
ไอ้เล่นก็มึงไปไม่ไม่ไปเอาน้ำเลยเล่น
ไปน้องแบบนั้นแม่ กลับบ้าน
เล่นมึงไม่แลกกับเบียร์เล่นเล่นมึงไม่แลกกับเบียร์มั่งเล่น
เข้าบ้านไป
ฮะ